เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 อำเภอสันทราย โดยนายศิวะ ธมิกานนท์ นายอำเภอสันทราย ให้การต้อนรับ นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวาระที่พระองค์ท่านทรงเจริญพระชนมายุครบ 3 รอบ 36 พรรษา ในวันที่ 8 มกราคม 2566 คณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการ ปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอสันทราย สจพอ ลงพื้นที่ติดตามครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ในระบบ TPMAP มิติด้านรายได้ ของตำบลสันทรายหลวง หมู่ที่ 3 บ้านข้าวแท่นหลวง จำนวน 4 ครัวเรือน โดยได้สอบถามปัญหาความต้องการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอย่างตรงตามเป้าหมาย และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน ผู้มีจิตกุศลในพื้นที่
แม่ตึงวันนี้แม่อยู่กับไผเจ้า
อยู่กับหลานเจ้า
อยู่กับหลานอยู่กับสองคนเจ้า
เจ้า สองคนเจ้า
แล้วยังกินกันจะได้ค่ะตึงวันนี้
เอาเตื้อก็ เนี่ยกิน คาบเมื่อเจ้าแล้วก็ลวดไปเมื่อแลงก็
อืม
เนี่ยเตื้อเดียวสักเตื้อก็เนี่ยสองเตื้ออย่างเมื่อแลงอย่าง
เจ้า อืม
เมื่อเจ้าเขายายมันกินคนเดียวเนาะ
เจ้า
แค่กินคนเดียวนะเนาะเจ้า
เจ้า อยากกินคนเดียวเจ้า
อืม
อัน เตื้อก็แกงผักแกงไม้พ่องอย่าง
เจ้าผักไม้ตามบ้าน
อัน หลานก็สักเตื้อก็ ต้มมาม่าพ่องยังพ่องอย่าง
เจ้า
ถ้ามันอยากกินอันใดมันก็กินอันนั้นอย่าง
อืม
ยายนี่มันคนมาเก่าเนาะ มันต้องกินแกงอย่าง
อืมเจ้า
แกงใส่พริกใส่ห้าอย่างเนาะ
เจ้า แล้วแม่ตึงวันนี้มีโรคภัยไข้เจ็บอย่างก็เจ้า
มันมีเนี่ย หัวมาเต็นน่ะ หัวเข่าลงไปเนี่ย
อืม
ตั้งในตั้งบนนี่แต่บ่มีอย่างเก่า
ปวดข้อปวดเข่าเนาะ
มันมีหัวเข่า ถ้าเรานั่งกับปืนนะลุกบ่ใครได้อย่าง
เจ้า อืม
มันลุกบ่ใครได้มัน ถ้าเรานั่งเก้าอี้ก็ลุกอี้ก็เว้ย
เจ้า
ลุกแล้วบ่ได้เดินแต่เนอะ ยืนก่อน
อืม
ตั้งไข่ก่อนอย่างเจ้า
เจ้า ตามบ้านนี่เปิ้นก็มาดูแลนะเจ้าเนาะเจ้า
เจ้า เตื้อเปิ้นก็มีหยังเปิ้นก็เอามายื่นมาปันกินแอกะ
เจ้า อืม
ถ้าแม่มีรายได้กับไอ้หยังพ่องเจ้าเบี้ยยังชีพกะเจ้า
มีกะผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูง
กับอันน่ะอันหยังก็
บัตรสวัสดิการ
น่ะ
ค่ะ
เอาสวัสดิการของรัฐกับเจ้าเนาะ
เจ้า เปิ้นก็
แล้วไปโรงเรียนอย่างอี้เหรอค่ะแม่เอาสตางค์ให้หลานไปอ๋อ
เนี่ยกะ ยายเนี่ยกะ
อืม
วันหนึ่ง200บ่เสี่ยง
อ๋อ
เอาเติมน้ำมันเหีย
เจ้า
เอาไปกินเหียอยาก
อ๋อค่ะ
เจ้า
200นี่เพื่อตึงวันก่อเจ้า
บ่ฮื้อถึงวันเจ้า
ตั้งสักตัวใดค่ะ
โอ้ติดหนึ่งมันก็เสี่ยงหลายอยู่เนาะ บอกให้มันหรอกว่าให้กินจิเจ้าห้อง แม่ก็ใจมีรายได้หยังนี่ดอก
เจ้า
เตื้อก็ขายกล้วยขายตองเอะเตื้อ 50เตื้อ100เอะ
อืม เจ้า
เป็นก้าผักก้าหยังนี่ได้บะเขือบะเขือหยังเอะ
เจ้า
ได้
แม่ได้รับถุงยังชีพมาเนาะจาก
เจ้า
ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะที่เปิ้นมาเยี่ยมเยียนวันท่านนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
มีอย่างในท่านพ่องอะเจ้า
โอ้ยมีผงซักผ้า ข้าว น้ำมัน ซีอิ๊ว เนี่ย
เจ้า
สบู่ยาสีฟัน อันอย่างนั้นก็ อันรสดีอย่างเนี้ยกะ
แม่ตอนนี้มีความเป็นอยู่จะได้พ่องเจ้าอันนี้
สบายดีเจ้า
สบายดีเนาะอยู่คนเดียวกะเจ้า
อยู่คนเดียวอยู่ที่หลาน
อยู่คนเดียว <laughs> มีพี่เปิ้ลช่วยดูแลนะเจ้าเนาะเจ้าในเรื่องของการเขียนเนี่ยนะเจ้า
เจ้าเจ้า
แม่เปิ้ลเนี่ยใดอะเจ้า
ก็ตึง7
เป็นคน
โมงก็เอาข้าวเจ้ามาส่งจ้ะ
เจ้า
ใส่ในนี่จ้ะ
อ๋อใส่ไว้
แล้วก็ 11 โมงล่ำแรง4 โมงจ้ะ
เจ้า
เอามาใส่แล้วก็เอามาวางแล้วเปิ้นกินจ้ะ
แม่จะเป็นคนยากกินเนาะ
อืม
เนี่ยกินจะส่งข้าวส่งน้ำซักเสื้อผ้าอะไรก็จะ
ค่ะเอามาส่งให้ เจ้า
เจ้า
ค่ะ
ดูแลจ้ะ
และอย่างวันที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะเจ้าเนาะเปิ้นมาแวะเยี่ยมเยียนนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า
เปิ้นได้มอบถุงเนาะเขาเรียกว่าถุงยังชีพนะเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้า
อันนี้ได้เอาไปให้ได้พ่องเจ้า
เจ้า
ในของที่ได้อะค่ะ
ก็ เอาไปใจนะเจ้า
ในใจมีอย่างพ่องค่ะตังในเจ้า
เจ้า มี ข้าวสารปลากระป๋อง น้ำมันหอย รสดีเนาะกระทะตะหลิว
เจ้า เจ้า
แล้วอะไรอย่างนั้นนะเอาเอง มี
โอ้นะเจ้า
สบู่
เจ้า
ยาสีฟัน
อืม
แป้งเนาะ
เจ้า ก็เป็นของใช้จำเป็นเนาะเจ้าเนาะ
จะมีทุกอย่างนะจะ
เจ้าเนาะ
ใจได้ทุกอย่าง
ใช้ได้ทุกอย่าง
ใช้ได้อย่างเมินอยู่เนาะเจ้าเนาะ
จะมีประโยชน์ทุกอย่างนะจ๊ะ
มีประโยชน์ทุกอย่างเนาะแล้วก็ตอนนี้อยากได้รับความช่วยเหลืออย่างจากทางภาครัฐหรือว่าอย่างพ่องเจ้าที่อยากได้ตอนนี้เนาะ
จะ ใครได้ไก่กะจะ
ไก่ไข่กะค่ะ
ไก่ไข่
จะไก่ไข่จะ
ไก่
เจ้า
ก้าพักนี่ค่าได้ก้าอย่างพ่องเจ้า
ถ้าได้ก้าผักกาดก้าพริกจะ
ขอบคุณค่ะ มีความเป็นอยู่จะได้พ่องเจ้า
ก็ เจ้าค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเจ้า
ก็ลำบากอยู่
<laughs> ลำบากหน่อยเจ้า
มีกันกี่คนนะเจ้า
มีกันอยู่ก็มีหกคนเจ้า
บ้านหลังนี้มีสามคนเจ้า
บ้านหลังนี้มีสามคนค่ะ จะมีพ่อแม่แล้วก็มีน้องน้องผู้ชายคนนั้นเจ้า
เจ้า
น้องของเจ้านะคะ
เจ้า
แล้วก็บ้านหลังปูนจะมีเจ้าแล้วก็หลานสองคน
เจ้า
แหมคนไปเฮียนแล้วเจ้า
เจ้าไปเรียนเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้มีปัญหาอย่างใดพ่องค่ะ มีปัญหาสุขภาพกาจะได้กาเอะค่ะ
ปัญหาของป้อนี่ก็เปิ้นจะเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะ เปิ้นเป็น
เจ้า
อัมพฤกษ์ค่ะ
อัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์แล้วก็หลายโรคความดัน
อยู่ที่หอ
เปิ้นจะป่วยคือลักษณะว่าเปิ้นจะช่วยเหลือตัวเองนี่ได้น้อยค่ะเขาก็ต้องดูแล
เจ้า ต้องดูแลเนาะ
ค่ะ
เจ้า
แต่มามีปัญหาเรื่องขับถ่าย
อ๋อ
ส่วนน้องนี่จะมีปัญหาเรื่องขับถ่าย
แล้วก็ อ๋อเรื่อง
ต้องใส่แพมเพิร์สเจ้า
ต้องใส่แพมเพิร์สให้ตลอดเจ้า
เจ้าต้องใส่แพมเพิร์สให้ตลอดเลยค่ะ
น้องเปิ้ลนี่เป็นหยังอะค่ะ
น้องจะเป็นพิการค่ะพิการสมอง
พิการ ทางสมองเจ้า
ค่ะ เป็นปัญญาอ่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นอัมพฤกษ์เลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเป็นอัมพฤกษ์ตัวนะเจ้า แล้วก็
ส่วนแม่
แม่ล่ะเจ้า
แม่เปิ้ลก็ เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ เริ่มหลงลืมเลยค่ะเปิ้นจำห้องมาจำห้อง
หลงลืม เจ้าตามอายุ <laughs> เจ้าเนาะ
เจ้า
แล้วตอนนี้มีอสมมีอย่างนี้เข้ามาดูแลตลอด
ดูแลตลอดค่ะ
เจ้าดูมีพ่อหลวงมีผู้ช่วยมาดูแลตลอดเนาะ
มาดูแลตลอดเลยค่ะมาแนะนำมาอย่างค่ะ
เจ้า เจ้าแล้วก็ส่วนเรื่องของรายได้ล่ะเจ้ารายได้ทางบ้านครัวเรือนนี้
รายได้นี่ของพ่อนี่เปิ้นจะได้เป็น
อืม
สวัสดิการค่ะ
อืม
สวัสดิการของผู้สูงอายุ
เจ้า
พิการเจ้า
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บัตรสวัสดิการรัฐนี่
ได้อยู่ได้
ก็ได้ตัวค่ะ
เจ้า
เราต้องมาจุนเจือในครอบครัวค่ะ
มีค่าแบบได้เหรอ
อืม
แล้วก็
แล้วก็แม่
ได้ในส่วนนี้ค่ะคนเฒ่าตัวค่ะ
ได้
เจ้า
ยังเลยค่ะ
อืม
อันนี้ยัง57อยู่ค่ะ
ก็ได้กับบัตรคนพิการอย่างเดียว
ได้แค่พิการอย่างเดียวเจ้าแม่
เจ้า
ส่วนรายได้มันก็เลย แล้วเจ้าก็ต้องดูแลรายได้เจ้ามีคนเดียวค่ะ
ทั้งหมด รายได้คนเดียวเนาะ
ถ้าบ่ได้ปุ๊บก็คือเอามาหมุนใช้ในครอบครัวเจ้า
อืมเจ้ายังชีพนะเจ้าเนาะไม่ใช่ว่าในถุงมีอย่างพ่องนะเจ้า
เจ้า ก็มีของใช้หลายอย่างค่ะ ของใช้ที่จำเป็นนะคะ กระทะมีน้ำมัน ซึ่งเราก็ต้องใช้ทุกวันค่ะ แล้วก็
อืม
เป็นพวกซอส ข้าวสารค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูแลพ่อกับแม่อยู่แล้วค่ะ
เจ้าในชีวิตประจำวันเนาะมี
เจ้าใช้ชีวิตประจำวัน
ผงซักฟอกสบู่
มีค่ะมีหมดค่ะจ้ะ
มีหมดเนาะเจ้า ก็ได้ใช้ประโยชน์เนาะ
ได้ใช้ประโยชน์ทุกอย่างเลยเจ้า
เจ้า น้องอายเรียนอยู่ชั้นหยังละเจ้า
ชั้น ป.5 ค่ะ
ป.5 โรงเรียนหยังค่ะ
โรงเรียนสันทรายหลวงค่ะ
โรงเรียนสันทรายหลวงเนาะ เรียนเก่งก่อนี้ <laughs> เก่งเนาะ มีเห็นมีใบประพฤติเนาะ ประพฤติดีนะคะเนาะ ทางอำเภอนะคะ จะดำเนินการในเรื่องของทุนการศึกษาเล่าเรียนนะคะ อันนี้ก็จะทำเรื่องเนาะ เพื่อที่จะรับทุนการศึกษาต่อไปนะเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อยากได้รับการสนับสนุนในเรื่องไหนพ่องเจ้าตอนนี้อะค่ะ
ยายอะยายชอบค่ะก็คงจะอยากจะได้เป็นก้า
ยายปลูกผัก กล้าผัก
ก้าผักอะอย่าง
เจ้า กล้าผักเอามาปลูก
เล็กๆน้อยๆปลูกไว้กินเจ้า
เจ้า กินในภายในครัวเรือนเนาะ
จะได้ เจ้าในครัวเรือนค่ะ
เจ้า
ถ้าพูดถึงอยากได้เพิ่มเติมขออยากได้เป็นแพมเพิร์ส
อ๋ออยากแพมเพิร์สสนับสนุน
ให้น้องที่พิการเพราะว่าน้องเขาต้องใช้ทุกวันค่ะ
ใช้ทุกเดือนทุกวันเนาะ
ทุกเดือนทุกวันนะเจ้า
ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเนาะในแต่ละเดือน
แม่นเจ้า
ทีมปฏิบัติการตำบลได้มอบของใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมทั้งนำต้นกล้าพืชผักสวนครัว พร้อมพันธุ์ไม้ผลกินได้สำหรับเพาะปลูกตามความต้องการของครัวเรือน เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร และลดรายจ่ายในครัวเรือนต่อไป เป็นการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจที่ทีมงานสันทรายต่างซาบซึ้งในความเมตตา ความห่วงใย ความเอื้ออาทร และข้อแนะนำที่เกิดประโยชน์ต่อทีมงานและประชาชนอย่างยิ่ง เราจะนำแบบอย่างที่ดีๆ เช่นนี้ไปปฏิบัติให้บังเกิดผล โดยเฉพาะกับทีมงานผู้ปฏิบัติทุกคนให้ได้ตามแบบอย่างและเป้าหมายดีๆ
คุณชนะเจ้า
เช่นนี้ต่อไป
ค่ะ
กราบขอบพระคุณอย่างสูง